นี่เป็นเรื่องราวของผู้ที่ต้องการความสงบสุขกลุ่มปฏิวัติผู้ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
อิสรภาพของผู้คนและการใช้เสรีอยู่ในโลกกว้างใบนี้ ความปรารถนานั้นถึงแม้ว่าจะเหมือนกับภาพฝันของเด็กน้อย แต่ว่าชายหนุ่มนั้นไม่เคยลดละถึงความพยายามเหล่านั้น เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้หนทางและความปรารถนานั้นมาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม รอฉันก่อนแหละไอ้ผู้จักรวรรดิ กรีดจอมซ่านักปฏิวัติ
ให้เสียงภาษาไทยโดย เดอะกาว
ในย่านชานเมืองแห่งหนึ่ง มีของอะไรน่ากินไหมเนี่ยเอ๊มีอะไรขายบ้างเนาะเจ๊ราคาเป็นยังไงเท่าไหร่เนี่ย
สนใจรับไหมคะ
ขอซื้อสามจ้า เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรขายไหมอ่ะโอ้ดีเพื่อนยอดไม่เจอกันนานเลยหุ่นเหมืองแร่เป็นยังไงบ้าง
ไก่กินหรือเปล่า
พอหนุ่มหน้าเราตรงนั้นน่ะเดี๋ยวชุดให้เป็นราคาพิเศษเลยนะสนใจไหม
ว้าวของสดใหม่คุณโรสไม่เจอกันนานเลยนะ เน่ฉันขอเสื้อเน่นะ ได้เลยจัดให้
เธอคนนั้นใครอะ
เฮ้ยอีนี่เป็นคนแปลกหน้าที่ไหนเนี่ย
นั่นมันใครกันน่ะ
แต่งตัวแปลกชิบหายเลยอ่ะ
เร็วเข้าหลบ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 อย่าไปยุ่งกับมัน
ไอหมอนี่มันใครเนี่ย
คนนั้นแต่งตัวแปลกๆนะ
คนอะไรเนอะกูเป็นบ้าเลยนักเลงจากเมืองข้างๆหรือเปล่าอ่ะ
คนแปลกหน้าที่ไหนวะเนี่ย ใครวะแต่งตัวแปลกๆอ่ะ
หืมแย่แล้วมาสบตาหนีเราอย่าไปพูดเสียงดังสิน้อยก็หลบปัญหาได้แล้วนะรีบหนีแล้วเท่าไงมันมองมาใหญ่เลยอะทำไงดีอะแย่แล้วสิ
อย่าสิ
ไอ้เจ้าพวกชาวบ้านนี่มันเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย เวลาเดินนะดูเท้าหน่อยซิ
ขอขอโทษครับ
เฮ้ยไอ้หนู
กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับอย่าอย่าอย่าทำอะไรผมเลยนะ
เฮ้ยมองหน้าฉันสิไฟเด็กนี่เนี่ย
เอ้ยน่ากลัวกว่าพวกนั้นอีกอะ
พวกนั้นงั้นเหรอ
พวกคุณทหาร
ทหารอย่างนั้นเหรอไหนเล่ามาให้ฟังซิไอ้หนู
พวกคุณทหารน่ะ เมื่อหลายวันก่อนพวกคุณทหารเข้ามาที่หมู่บ้านนี้ พวกเขาบอกว่าจะคอยปกป้องหมู่บ้านจากพวกกบฏ
แล้วพวกมันก็กดขี่ข่มเหงพวกแกใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาล่ะโชคดีแหละ ยังไงฉันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรแบบนี้อยู่แล้วคราวหน้าก็เดินระวังระวังหน่อยล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวดิ อะไรกันปกติมันต้องช่วยไม่ใช่หรือไง หน้าตาก็เหมือนผู้ร้ายอยู่แล้วอ่ะอย่าจะทำตัวเป็นผู้ร้ายอีก ฮะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วอะ
ไหนล่ะอาหารน่ะ
พวกแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พวกฉันต้องคอยคุ้มกันไอ้พวกชาวบ้านอ่อนแออย่างพวกแกเนี่ย มันหิวนะเว้ย
หยุดเถอะค่ะ
ถอยไปเกะกะ
อย่ามาขวางทางหน้าแม่สาวน้อย
แย่แล้วเสามันจะหักนี่นะถอยออกมาสเตลล่า
เฮ้ย ไอเด็กบ้านั่นทำอะไรนะถอยไปไอเด็กบ้าเดี๋ยวก็ตายหรอกนะ ถ้าแกตายตอนนี้แกจะปกป้องหมู่บ้านไม่ได้เลยนะเว้ยไอ้หนู
สเตลล่า
ลูก
ไอ้หนู
ฝากเธอด้วยนะ พี่ชาย
ฮะ
ลู
นั่นคือการเตรียมใจของแกสินะ ไอ้หนู
โอ้ย
โธ่ แบบนี้ก็แย่เต็มขั้นเลยนะเสีย
ไอเด็กนั่นมันจะเป็นฮีโร่เหรอวะ
สุดท้ายก็ตายโง่ๆเฮ้อให้ตายสินะ
เวียนเนย
หมู่บ้านนี้น่ะสิ้นหวังแล้ว
ยังหรอกนะพวกฉันยังอยู่ไง <laughs>
เฮ้ยแล้วแกเป็นใครน่ะ
ดูไม่คุ้นหน้าเลยนะ คนของหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่มีเวลาว่างมาพูดกับสวายอย่างพวกแกแล้วนะ พาฉันไปหาหัวหน้าของพวกแกได้แล้ว
รีบหนีก่อนดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่ก็โง่แล้วหนีดีกว่า
รีบขอโทษพวกเขาเถอะพ่อลุง
จะขอโทษตอนนี้ก็สายไปแล้วเว้ย
อยากพบหัวหน้าสินะ เจ้านี่คงอยากตายมากสินะ <laughs>
แกนั่นเหรอ คนนอกที่อยากท้าทายฉัน
ไอหมอนี่แหละครับท่านยูเรีย
เจ้านี่มันคงไม่เคยได้ยินฉายาธิดาสายฟ้าแห่งจักรวรรดิ
พวกแกนะหุบปากไปเถอะ
ค่ะครับ
ฉันจะตัดสินเอง ว่ามันควรจะสัมผัสพลังของฉันหรือไม่
อย่าได้แต่คุยเลยอย่าไปเปรี้ย ถ้าแค่ทำให้คันแล้วก็ฉันจะคว่ำเธอให้หน้าหงายเลย คุณจอมเวทแห่งจักรวรรดิ
ปล่อยมัน
ครับครับเห็นแล้วครับ
ฟังไหลพวกโง่ นี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่พวกแกกำลังเผชิญไม่ใช่ปาฏิหาริย์
ถ้านั่นเป็นคำสั่งเสียของแกแล้วก็
ถ้าพวกแกถูกกดขี่และยังทำตัวเป็นทาสพวกแกก็ไม่มีวันได้อิสรภาพไปครองหรอก
ฉันจะฟังไว้ก็แล้วกัน มีเรื่องจะพูดแค่นี้สินะ
จงดูไว้ซะและมันจะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สอง
จงคำราม สายฟ้าแห่งการเริ่มต้น พิพากษาคนบาปซะ Thunder Fall
นั่น นั่นมันมหาเวทของท่านเจ้าเมืองนี่
ว้าย โอ้โหสายฟ้ามันเลอะเลยหนีแล้ว
โหไอ้หนุ่มเขารีบขอโทษแล้วก็
พี่ชาย
ฮะ จะเป็นยังไงล่ะเนี่ยไอ้หมอนั่นน่ะ
มันก็ต้องไม่เหลือแม้แต่ผงอยู่แล้วเซ่
ไอ้โง่นั่นน่าสงสารจริงๆ
แค่นี้เองเหรอ
สัญญาไปเลยครับท่านยูเลีย
ความรู้สึกนี้มัน นั่นมัน เป็นไปไม่ได้ ทำไม แกถึงยังยืนอยู่ได้
ขนาดฉันอยู่ตั้งไกลจะมองทำไมยืนออกมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะสัญลักษณ์นั่นมัน
เจ้าหนุ่มนั่น
กลุ่มที่ต่อต้านผู้จักรวรรดิและยืนหยัดต่อสู้เพื่ออิสรภาพคณะปฏิวัติเลกาเรีย มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญและมัน
พวกปฏิวัติสินนะ ไอ้พวกหนูสกปรก ทันเดอร์บลัส
มันจะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สองเ
ไอ้หนุ่มนั่นกำลังดูดเข้าไป
มันดูพลังสายฟ้าของท่านเจ้าเมืองเข้าไป ฮะ
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเจ้าไม่ที่เก่งใช้ได้เลยเนี่ย
แกต้องการที่จะพูดอะไร
อย่างที่ฉันเคยบอกไปไง ถ้าทำแค่แค่คันๆแล้วก็
อะไรกัน ความรู้สึกนี้ เจ้านั่นมัน เป็นตัวอะไรกัน สายฟ้า สีดำ ไม่ใช่แค่ทำให้ไร้ผล แต่มันยังขโมยพลังของเราไปด้วย
ฉันจะตันหน้าเธอให้เละเจ้าเวทแห่งจักรวรรดิ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมและถ้ามีอะไรที่จะบอกว่ามันช่างดีช่างเด่นช่างงดงามกรุณาคอมเมนต์ดีและติชมหรือเนื้อเรื่องเรื่องราวที่จะเพิ่มเติมได้เลยแล้วพบกันใหม่นะท่านผู้ชมทุกท่าน <laughs> อาริกาโตโกไซมัส